จริงๆแล้วนะคะ การแซะเนี่ยไม่ใช่ความกล้าหาญนะคะ แต่เป็นการปิดบังความไม่มั่นคงในตัวเอง คนที่แซะคนอื่นนะคะ มักจะไม่กล้าพูดในสิ่งที่คิดอย่างตรงไปตรงมาค่ะ เขาเลยเลือกใช้คำพูดที่แฝงไปด้วยความประชดประชัน หรือคำพูดที่ฟังดูเหมือนจะหยอกล้อ แต่แท้จริงแล้วนะคะ มีเจตนาทำร้ายจิตใจคนฟังค่ะ หลายคนอาจจะเคยเจอนะคะ คนที่แซะเราในชีวิตประจำวันเนี่ย แต่สิ่งที่เราควรเข้าใจนั่นก็คือ การแซะไม่ได้สะท้อนคุณค่าในตัวของเรา แต่สะท้อนถึงปัญหาในใจของคนที่แซะเราต่างหากค่ะ การแซะเนี่ยเป็นเกราะป้องกันความรู้สึกไม่มั่นคงของคนพูดเอง คนที่กล้าจริงจะกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่คิดด้วยความเคารพค่ะ และพูดออกมาด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ยกระดับตัวเองผ่านการทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกด้อยกว่า ถ้าคุณต้องเจอคำพูดแซะกระแนะกระแหนเนี่ยจงจำไว้นะคะว่าคำพูดเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถบั่นทอนคุณค่าในตัวของคุณได้ค่ะ คุณมีค่าในตัวเองมากเกินกว่าที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยใช้คำพูดแซะทำให้คุณรู้สึกด้อย อย่าปล่อยให้ความขี้ขลาดของใครบางคนนะคะ มาทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ คนกล้าจริงคือคนที่พูดตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจค่ะ อย่ากลัวที่จะยืนหยัดในความจริงของคุณเองนะคะ เพราะนั่นคือความกล้าหาญที่แท้จริงค่ะ อย่าปล่อยให้คำพูดแซะมาเป็นกำแพงกั้นความมั่นใจของคุณ ยืนหยัดและเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอนะคะ คนที่กล้าจริงเนี่ยจะไม่แซะใครค่ะ แต่จะพูดตรงไปตรงมาด้วยความเคารพ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การพูดเพื่อลดทอนคนอื่น แต่คือการแสดงออกด้วยความจริงใจและเคารพต่างหากค่ะ